สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำกุ้งทอดกันนะครับผม อันนี้เป็นกุ้งนะครับผมผสมแป้งนะครับผม ความเข้มข้นวันนี้ผมทำประมาณนี้นะครับผมอาจจะข้นน้อยไปหน่อยหรือเปล่า แต่ได้หมดนะครับผมจะ แป้งน้ำน้อยน้ำมากมันก็ทอดได้หมดนะครับผม ก็ จะทำไปเผื่อ อาอิทนะครับผมกับเพื่อนวันนะครับผมแล้วก็กินเองด้วยนะครับผมตักใส่เลยนะครับผม3ช้อนนะครับผม ไฟอ่อนนะครับผม ไฟอ่อนมันจะทอดดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันจะแป้งมันจะไม่ไหม้นะครับผมมันจะค่อยๆสุก ตรงไหนน้ำมันน้อยเราก็ตักราดนะครับผม แต่ผมทอดให้ดูชุดเดียวนะครับผมเพราะว่ามันใช้เวลาเยอะนะครับผม กินกับน้ำพริกเกลือนะครับผมหรือว่าน้ำซอสพริกน้ำจิ้มไก่อะไรก็ได้ใครอยากกินกับอะไรก็ได้ตามสบายนะครับผมหรือกินเปล่าๆก็ได้นะครับผม ทอดชิ้นหนึ่งก็ราวๆ 3-5 นาทีก็จับเวลาไปนะครับผม3 นาที อันนี้ก็เริ่มกุ้งเริ่มสุกแล้วเป็นสีส้มแล้ว เดี๋ยวเราตัดถ้ามัน <coughs> ติดกันเป็นแผ่นเดี๋ยวเราเวลาพอสุกแล้วเราตัดนะครับผม <coughs> ตอน <coughs> มันยังไม่สุกไม่ต้องตัดนะครับผมแล้วมันจะ ตัดแล้วติดตะหลิวนะครับผม อีกนิดนึง มันคอยพลิกดูนะครับผม ใช้เวลาทอด ชุดหนึ่งก็น่าจะ20 นาทีนะครับผม20 กว่านาที ทำไปเรื่อยๆนะครับผมมันทอดแล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้เดี๋ยวชุดที่2ผมก็จะไปตำน้ำพริกละเพราะมันทอดเราไม่ต้องดูตลอดนะครับผม ได้ละ ตัดแบ่งเลยนะครับผม มันตัดง่ายนะครับผมเพราะเราเทเป็นช้อนละ แล้วก็พลิกนะครับผม เดี๋ยวผมเตรียมทำน้ำพริกเกลือก่อน มีครกมาแล้ว เดี๋ยวทอดให้เสร็จก่อน เด็ดพริกนะครับผม วิธีกินก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับผมใครกินดัดแปลงยังไงก็ตามสบายนะครับผม อันนี้พริกเม็ดใหญ่เดี๋ยวผมลองเอาไปปลูกบ้างดีกว่าครั้งที่แล้วเอาพริกเม็ดเล็กไปปลูกนะครับผม มันเก็บยากนะครับผมพริกเม็ดเล็กใช้เวลาเก็บนาน ไม่รู้ว่าไหนเผ็ดกว่ากันผมว่าไม่รู้นะครับผม เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ สุกแล้ว พริกให้ดูนะครับผม เดี๋ยวตักให้ดูนะครับผม มันจะอมน้ำมันนิดนึงนะครับผมแต่ไม่อมไม่เยอะนะครับผมอมนิดเดียวน้ำมันหายไปนิดเดียวเอง นี่นะครับผมหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผม กินคนหนึ่งราวๆชิ้น2ชิ้นก็ใช้ได้แล้วนะครับผม กินพอเป็นกระใสนะครับผมหรือจะกินอิ่มก็ทำเยอะๆนะครับผมประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ